สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ง่ายกันไปนานวันนี้ก็ได้มาเจอกับโกเชนหรอยถึงหวันนะครับโกเชนหรอยถึงหวันวันนี้ นะครับ เจอสักทีนะครับ เบียร์เขาควายนะครับ จังหวัดตรังนี่หายากมากโกเชนได้ตัวลาเกอร์มา ตัวที่โกเชนอยากกินก็ที่จริงอยากกินเบียร์ดำแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามมากันไปถ้าเพื่อนๆอยู่ในจังหวัดตรังนะครับรู้ว่าที่ร้านไหนใกล้บ้างนะครับใครแนะนำก็แนะนำโกเชนนิดนะครับอยากกินเบียร์ดำแต่ไม่ปื้อวันนี้ ได้เบียร์ลาเกอร์มาเปิดครับ เบียร์ แก้ว นะครับแช่เย็นไว้แล้วนะครับ ที่โกเชนเคยได้รีวิวมาก็ เห็นว่าหอมเมานะครับ ซี่ ดูซี่แล้วจริงก็เค็มว่า เบียร์ทั่วไปนะครับ เอาครับดมก่อน หอมหอม ก็เป็นรสชาติแปลกใหม่นะครับ ที่ได้กินก็ว่า ที่เคยได้คลิปเจ้าซัวเขาก็คือ ก็เปิดโรงเบียร์ ตะวันแดงนะครับแล้วก็เขามีความคิดว่า ผลิตเบียร์ที่มันเหมือนกับเบียร์สดของเขาบรรจุขวด มาให้เราได้ ลิ้มลองกันในทุกๆปีนะครับ ได้ครับผมดีครับ โกเชนได้มาตรองกวด ดังลานนะไม่รู้พอไหมเดี๋ยว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโกเชน จะดื่มต่อที่สำคัญครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ไม่ได้ สนับสนุนให้ กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็มองไหมครับกินฉลาดว่าเหล้าว่าเบียร์นะครับ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับสวัสดีครับ